กราบสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รับฟังรับชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ เรื่องเล่า เปิดตำนาน ก็ ขอ นำเสนอเรื่องเล่าเกี่ยวกับขนมซึ่งเป็นตำนานของเมืองไทย ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องเล่าขานมาจากคน ไทยโบราณเป็นตำนานความเชื่อนะครับเล่าสืบๆต่อกันมาว่าเป็นขนมแห่งความรักของพระอินทร์ ขนมมันนั้นก็คือขนมไทยโบราณที่มีชื่อว่าข้าวต้มมัด ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาฟังกันครับ ขนมแห่งความรักของพระอินทร์เนี่ย คือว่าข้าวต้มมัดเนี่ยซึ่งมี อยู่ทั่วทุกภาคของเมืองไทย เป็น ขนมที่เราคนไทยรู้จักดีกันทั่วทุกภาคนะครับสำหรับข้าวต้มมัดซึ่งมีความเชื่อว่าหากหนุ่มสาว ได้ทำบุญด้วยข้าวต้มมัดเนี่ย ความรักจะดีชีวิตคู่จะราบรื่น เพราะว่าคนไทยโบราณเนี่ยเชื่อถือกันมาอย่างนั้น ซึ่ง คนไทยเองเป็น ชาติที่ชอบทำอาหาร และขนม โดยเฉพาะขนมไทยนี่มีหลากหลายชนิด นะครับซึ่งข้าวต้มมัดก็คือหนึ่งในนั้น ซึ่งการทำอาหารขนมเนี่ยก็มีวาระในการทำ ไปถวายพระ แตกต่างกันไปตามความเชื่อ จนทำให้เกิดเอกลักษณ์ที่ขาดกันไปไม่ได้เลยก็คือ การทำ กับข้าวทำขนมไปถวายพระแล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกัน ข้าวต้มมัดที่คนไทยนิยมนำไปทำบุญถวายพระโดยเฉพาะในช่วงวันเข้าพรรษาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้าวต้มมัด ถูกวางกันเกลื่อน เพราะว่าคนไทยยกให้ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดนะครับ เป็นขนมประจำวันเข้าพรรษา ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดเนี่ยเป็นขนมชนิดหนึ่งที่ทำด้วยข้าวเหนียวผัดกับกะทิ แล้วนำไปห่อด้วยใบตองหรือว่าใบมะพร้าวอ่อน ใส่ไส้เป็นกล้วยบ้างเป็นถั่วดำบ้างนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละ ท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคกันไปแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกทางภาคใต้ใช้ข้าวเหนียว กับน้ำกะทิห่อด้วยใบพ้อ ก็เรียกว่าห่อต้ม ถ้าห่อด้วยใบมะพร้าวแล้วมัดด้วยเชือก เรียกว่าห่อมัด ขนมแบบเดียวกันกับข้าวต้มเนี่ยยังมีพบในประเทศอื่นอีก เช่นในฟิลิปปินส์ ก็มี การเรียกว่าอีบอสหรือว่าซูมัน ที่แบ่งย่อยได้หลายชนิดเช่นเดียวกับข้าวต้มมัดของเมืองไทย บ้านเรานะครับ ในสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยยกให้ข้าวต้มมัดเนี่ย เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของคนมีคู่เพราะว่ามีลักษณะการจับขนมสองชิ้นมามัด ไว้รวมกัน นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าหนุ่มสาวคน คู่ไหน ทำบุญด้วยข้าวต้มมัดเนี่ย ความรักมักจะดีชีวิตคู่ครอง จะคงอยู่นาน ตลอดรอดฟังเหมือนกับข้าวต้มมัดที่ผูกกันติดหนึบ คนโบราณผู้มีคู่เนี่ยก็เลยนิยม ทำข้าวต้มมัดไปถวายพระ และในสมัยก่อนยามศึกสงครามเนี่ยเป็นเวลาที่ออกรบทัพจับศึกทหารก็นำข้าวต้มมัดเนี่ยแหละครับพกใส่ ย่ามไปด้วยใช้เป็นเสบียงในการออกรบ นั่นเองนะครับนะ นอกจากนั้นแล้วยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าต่อๆกันมาว่า ข้าวต้มมัดเนี่ยเป็นข้าวต้มที่พระอินทร์กับนางสนม กินด้วยกันเมื่อตอนมีความรักอันหวานชื่นในกันแต่ต่อมาเมื่อพระอินทร์เนี่ยเกิดจับได้ว่าเมื่อนางสนมเนี่ยมีชู้ จึงโกรธ แล้วก็ดลบันดาลให้ลูกของนางสนมที่เกิดจากชู้เนี่ย คลอดออกมาให้เป็นข้าวต้มมัด และเมื่อถึงเวลาที่นางสนมเนี่ย คลอดบุตรออกมาก็กลายเป็นข้าวต้มมัดจริงๆครับท่านผู้ฟัง นางสนมก็เกิดความรังเกียจเดียดฉัน นะลูกแท้ๆของตน เลยนำ เลยนำไปทิ้งไว้ในป่าในโลกมนุษย์ พอดีก็มีตายายคู่หนึ่งเข้าป่าเก็บผักหักฟืนหาของป่าก็มาเจอข้าวต้มมัดที่นางสนมเนี่ยเอามาทิ้งไว้ ก็เลยลองแกะกินดู แล้วก็ได้ชิมดูก็รู้ว่ามีรสชาติอร่อย ก็เลยเอามาทำตาม แล้วก็กลายเป็นข้าวต้มมัดอย่างที่พวกเรา ชาวโลกชาวไทยเนี่ย ได้เห็นได้กินกันอยู่ทุกวันนี้ อันนี้ก็คือความเชื่อเนาะ ความเชื่อของคนโบราณซึ่งเล่าสืบต่อเล่าขานกันต่อมา เกี่ยวกับตำนานข้าวต้มมัดซึ่งเป็นขนม พื้นบ้านคู่เมืองไทยเรามาตั้งแต่ โบราณกาล นะครับก็ความเชื่อเกี่ยวกับ ข้าวต้มมัด ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าทำบุญด้วยข้าวต้มมัดแล้วเนี่ยชีวิตคู่จะดีหนุ่มสาวก็เลยมักทำบุญด้วยข้าวต้มมัด อันต่อมา วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกัน นะครับ สำหรับวันหน้าจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนาน เรื่องใดนั้นก็ อย่าลืมกดติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ลาก่อนสวัสดีทุกคนครับผม